สวัสดีครับเด็กชายณัฐรัตน์คงวงศ์นะครับผม
เด็กชายอะไรนะ
ณัฐรัตน์ครับผม
ณัฐรัตน์
ครับผม
รอเรือไหมสิรอเรือ
ณัฐรัตน์ครับ
เออ
เด็กเรียนมาจบจากหมองครับผมง่ายไปเรื่อยๆครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนโรงเรียนไหนล่าสุดที่เรียน
ล่าสุดคำนาดีพิทยาครับผม
คำนาดี
ใช่ครับ
พิทยา เป็นไงบ้างเรียนโรงเรียนล่าสุด
ดีอยู่ครับผมแต่ฝากบอกครูในเรื่องครับผมอัดทางปลาไว้ในเรื่องครับผมเรียนไปดูครับผม
เรียนลงปลา
แม่นครับ
คือโดดเรียนบ่อยไหมตอนที่เรียนอ่ะ
คือขายเจ้าของเนาะ เป็นเด็กเป็นเกเรแฮงครับผมแล้วก็บ่ค่อยเขาเรียนครับผมแบบ
อย่าบอกนะว่าทรงผมนี้ได้มาจากความเกเร
ครับผม
เกเรเรื่องอะไรเกเรเรื่องอะไร
สิ่งที่เกเรที่สุดในชีวิตคือ
การเรื่องต่อยตีหลายมาก
เฮ้ยมันนักเลงเว้ยมันนักเลงเว้ย ตีกับเพื่อนนี่เขาท้าตีตัวเองหรือไปท้าตีเขา
อันผมผมเป็นคนที่มักหาเรื่องครับผมถ้าผู้ใดก็มักแบบจึ๊กจึ๊กจักจักเสียผมผมแบบ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่หาเรื่องใครแต่ว่าจึ๊กจึ๊กจักจักกุดอัดเลยท่านเดี๋ยวนะมาแม่ เออ
แม่แม่ครับอดีตนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เปลี่ยนเรื่อง
แม่แม่ครับมาเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ อดีตเป็นเรื่องอดีตเนาะ วันนี้ถ้าอยากมอบผลงานเพลงหนึ่งเพลง เอฟ ซี จะมอบเพลงอะไร
ความรักจากแม่
ค่าน้ำนมเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมทำเองค่าน้ำนม
แม่นี้มีบุญคุณอัน ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห
อย่าร้อง
กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจึงไกล
โอ้ อ่าพรุ่งนี้ไป cover เลยลูก cover เลย
ให้ทันให้ทันสิบสองสิงหา
ท่านที่สองสิงหาไก่แล้วไก่แล้ว อ่าน้องยูรินะครับกับเส้นทางชีวิตนักเรียนก่อนจะมาอยู่โตเกียว น้องลีโอ
สวัสดีครับผมเด็กชายวัชรดลวิกลครับมาจากโรงเรียนหลังเขียวคริสตัลไฮสคูลครับ มาจากโรงเรียนเดียวกันกับ พี่เบนเมืองศรี
แม่ลูก
บอกบอกซื้อแล้วเหรอไม่ดับ
แปดโมงจะจะเสียบหัวไหม
กดหรือเปล่าหรือว่าอะไร สักครู่นะคะตอนนี้ระบบกำลังขัดข้องนะคะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรเบน
ลีโอติดไหม
เอาพ่อแบงค์มาเสียบเร็ว อ่ะ กดก่อนลูก
กดเลย
อ๋อไม่ไม่มาหรอ มีกัดซีนอยู่
โอ้ยตายแล้ว
นี่แหละของเขาแรง
ลำโพงไงของเพื่อนน้อยๆไปไหนมา
ดังปะ
ตัวส่งอาจารย์ไหนใช่ไหม
ยังไงคะยังไงคะตอนนี้นะคะกำลังจะหาใหม่อยู่นะฮะ
พูดเลย
โอ้ย
สวัสดีครับผมเด็กชายวัชรดลวิกลครับมาจากโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมครับ
เป็นไงบ้างตอนเรียนลูกทำอะไรบ้างตอนนั้น
ตอนเรียนก็เป็นเด็กเรียนครับเป็นเอ่อถือว่าตามรอยพี่เบ้นละกันครับ
เบนไหน
เบ้นเมืองศรีนี่แหละครับ
เอาอยู่โรงเรียนเดียวกันเหรอ
ใช่
มาตามร้อยคนถือแทน
ครับ อยู่โรงเรียนไม่ค่อยมีอ่าคนเรียนเยอะครับเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่ว่าแบบคนแบบผู้สาวหลายนั่นสิครับ แล้วก็แบบว่าทีเขาแตกสาวเสร็จกับสิไอ้นั่นมาโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย แตกสาวน้ำเขา
ที่จริงเราเป็นผู้ชายใช่ไหม
แม่นครับประวัติการนี่ซ้ำนี่ครับ
แล้วแต่ทำไมได้มาร้องเพลงแบบว่า โรงเรียนเขาให้เราเป็นนักร้องเหรอหรือยังไงเริ่มต้นการร้องเพลง
เริ่มต้นจากโรงเรียนอยากหาเงินนะครับอยากหาเงินก็เลยอ่ะ ไปส่งวงโปงลางสนังสีครับเพิ่งกะหานักร้องไปร้องของเพิ่นครับตอนนี้ก็ติดศูนย์วิชานาฏศิลป์อยู่ครับก็เลยได้โอกาสไปร้องเพลงให้เพื่อนแก่ศูนย์ให้เพื่อนครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือเรียนอยู่
เรียนครับ
แต่ขณะที่เรียนมีแฟนไหมลูก
ตอนเรียนก็
ตอนเรียนคือตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
ถือว่าเป็นการมีแฟนก็ช่วยเหลือได้เยอะอยู่นะ
อ่า
ติดศูนย์ติดอะไรเพื่อนกับซีแก่ให้เฮาเป็นแฟนก็
แก่ศูนย์คือแก่ยัง
ช่วยหน่อย แก่ศูนย์ครับ
อ๋อ
แก่ศูนย์ถือแบบกระเป๋าหนักอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแฟนช่วยประคอง
อ่ะพูดอยู่นี่คือมีแฟนแล้ว
เอาบอกซื่อๆครับบอกซื่อ
อ๋อยังไม่มี
ๆยังครับยัง
ก็มีคนมาจีบใช่ไหม
ก็ ยังไม่มีใครเข้าตาครับยังไม่มีใคร
โอ้ย
ดารามาก
เลือดดูไฮโซมากไม่มีใครเข้าตา
ใช่ครับ
โอเคนี่คือน้องลีโอนะครับ อ่ะคนสุดท้ายท้ายสุดที่เมื่อวานเสียงปิดแก้บแก้บ
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กชายอนุวัฒน์วรพันธ์มาจากโรงเรียนบ้านสาวัตถีราชรังสฤษดิ์แล้วก็โรงเรียนนครขอนแก่นค่ะ
ดื้อไหมอยู่โรงเรียนดื้อไหม
ตอนเรียนอยู่เรียนดื้อไหมลูกโดดเรียนบ่อยไหม
หนูไม่เคยโดดเรียนครับ
แต่ขาดตลอดไม่ใช่เหรอลูก
ขาดตลอดครับเยอะกว่าโดดนะ
ไปโรงเรียนเป็นไงบ้างแบบว่าได้ยินข่าวว่าเป็นเด็กกิจกรรมอยู่เรื่อยโรงเรียนเก่าที่อยู่ไอ้ สาวัตถีอ่ะ
ใช่ครับมีมีกิจกรรมก็คือดีใจมากเพราะว่าจะไม่ได้เรียน
อืม
ใช่
ไปโรงเรียนสายบ่อยไหม
ปกติถ้าไปงานกลับบ้านมาถึงหกโมงนะครับก็หกโมงเช้าก็จะไปเที่ยงครับ
อืม เวลาเวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเพื่อนๆแบบเขาแบบจะแซวเราไหมว่าเออเราเป็นนักร้องนะอะไรอย่างนี้แบบเพราะเราร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเขาแซวไหมหรือเขาพูดถึงเราบ้างไงเวลาเราไปโรงเรียน
ไม่แซวครับปกติเหมือนเพื่อนเลยครับ
ป๊อป
อ๋อ
ป๊อปไหมแบบ มีคนสนใจเออ
เออณวันนั้น
ว้ายกรีดการดกรีดการด
ที่สุดมากครับเชิดเลย
โอ้ย ก็คือวัน วันที่วันที่ตัวเองแบบวันนั้นอ่ะปีเอ่อปีก่อนเนาะ ที่ตัวเองออกเพลงพบรักที่แม่กลองติดหนึ่งชาร์ตมาในประเทศไทยวันนั้นมีคน ที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง วันที่ตัวเองเพลงพบรักที่แม่กลองติดชาร์ตอันดับหนึ่งของประเทศไทย
รู้จัก
ก็ดีใจค่ะก็เปิดทางโรงเรียนค่ะเปิดตามหอกระจายข่าว
อ๋อเหรอคือร้านอ่าวันร้านวิวเนี่ยคือเฉพาะในโรงเรียนใช่ไหมที่ดู
ทุกคน
อ๋อ
ทุกคนในประเทศครับ
คุณครูยอมบอกคุณครูแบบอุ้ยซีแกรมวินักร้องชื่อดังเลยนะระดับขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะ
ก็เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกัน
เขาเห็นอยู่แล้วอ๋อแล้วตัวเองไปโรงเรียนรู้สึกว่าพิเศษกับเพื่อนไหมที่ธรรมดาทั่วไป
ใช่ครับ ธรรมดาครับไม่พิเศษแล้วแต่ใครจะคิดว่าพิเศษแต่แต่แต่ไปโรงเรียนก็คือธรรมดาครับ
อ่า เออ ก็ทำตัวเหมือนเดิม
ใช่ครับทำตัวเหมือนที่อยากทำที่โรงเรียน
อะไรของมันวะ ทำตัวเหมือนที่เคยทำ
ใช่
เออ
ไม่คือไปโรงเรียนอ่ะได้ปลดปลดปล่อยไงปลดปล่อย
แบบไหน
ใช่ก็เป็นแบบนั้นเลยเล่นกับเพื่อนแบบนั้นเลย
อ๋อคือคือคือเป็นคนซีแกรมคนเดิมคนไหนก็เป็นซีแกรมคนเดิมในขณะที่วันนั้นติดชาร์ตมาแรงคือเพลงแม่กลองมันดัง
เออ เป็นอย่างนั้น
TikTok มากทุกคนต้องเปิดมาแม่กลองหมด
ครับ
ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้ก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
เออนี่เขาไปดูอะไรนะหมูเด้งอะไรมาวันนี้ พวกสูมากสวยแบบเป็นหมูเด้งตีสูกูถามดู ไปดูหมูด้วง
ใช่ครับ
ได้สาระอะไรบ้างครับจากหมูด้วง
ขอประโยชน์
ไม่ได้ครับไปไปดูเฉยๆครับเพราะว่าน้องน่ารัก
ประโยชน์ในการดูหมูด้วง อ๋อ ได้ความน่ารักได้อุดหนุนการท่องเที่ยวขอนแก่น
ใช่ ใช่
ได้อุดหนุนเขาสวนกวางให้เขามีคนไปท่องเที่ยวโอเคอ่ะ